<coughs> วันนี้ก็จะมาบอกวิธีการแคปเฉพาะตัว ตัวนี้นะครับ ตัวหนังสือ ตัวนี้นะฮะ คือเราจะเอาเฉพาะในส่วนตรงนี้นะครับแคปแคปยังไง แต่ว่าเราจะไม่เอาแบบทั้งหมด นะครับ เดี๋ยวมาดูวิธี ในการแคป ให้เรากดไปตรงนี้นะครับ ตัวปะตัวนี้นะฮะให้เราลากมาแบบนี้ แบบนี้นะครับ เราก็แตะไปครั้งหนึ่ง อย่างนี้นะฮะ มันจะขึ้น ถ่ายรูปจากหน้าจอตรงนี้นะครับ ให้เราแตะไปปุ๊บ แล้วเราสามารถกดแชร์ ตรงนี้แล้วเราก็สามารถบันทึกรูปภาพ แล้วเราก็ไปดูที่แกลเลอรี่ของที่แกลเลอรี่ของเรา แค่นี้ก็เรียบร้อยครับ เห็นนะ มันก็จะ เอาส่วนตรงที่เรา ระบุไว้ว่าเราเอา เฉพาะแค่เป็นตัวหนังสืออย่างเดียว นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม